กราบสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งนะคะ คลิปนี้ก็ช่วงใกล้เที่ยงนะคะ ช่วงใกล้เที่ยงแป้งร่ำก็ยังกินหญ้ารอพ่ออยู่นะคะ พอดีพ่อก็ต่อท่อนะคะ ต่อท่อต่อสายยางนะคะ ไว้รอบสวนเพื่อที่จะเอาไว้รดต้นไม้นะคะ ก็วิ่งซื้ออุปกรณ์นะคะ ซื้อของมาทำธุระให้มันเสร็จนะคะ แป้งร่ำก็วันนี้ชะเง้อชะแง้นะคะ เห็นพ่อวิ่งผ่านไปผ่านมา นางก็จินหญ้าไป แล้วก็ร้องตามพ่อ วันนี้นางก็จินรอพ่อนะคะ พอไม่เห็นพ่ออยู่ นางก็จินนะคะ นางก็จินหญ้ารอ แต่พอพ่อมานางก็จะยืนมองนะคะ เป็นเหมือนปกตินะคะ ที่นางเคยทำปกติเนาะส่วนแม่ก็จะตกแต่งสวนจะดูแลเกี่ยวกับต้นไม้นะคะ พวกอ่าไม้ดอกไม้ประดับอย่างเงี้ย อันไหนที่มันแห้ง มันแห้งมันไม่ขึ้นแล้วเงี้ยเราก็จะไปตัดแต่งนะคะ ตัดแต่งให้มันแตกออกมาใหม่นะคะ แตกยอดใหม่ แตกดอกออกมาใหม่นะคะ ก็ปล่อยให้แป้งร่ำเพลินๆรอพ่อก่อนนะคะนางก็ไม่งอแงค่ะ ไม่เห็นพ่อนางก็จิน เห็นพ่อมานางก็ยืนมองนะคะ ก็อยู่อย่างนั้นนะคะ ชีวิตประจำวันของแป้งร่ำเนาะ ค่ะ ก็จะทำการใช้กรรไกรนะคะ ตัดแต่งกิ่งนะคะ ไม้ดอกนะคะ กิ่งนี้ก็เป็นกิ่งของทองอุไรสีชมพูนะคะ ซึ่งกิ่งที่เขาออกช่อดอกแล้ว แล้วดอกมันก็ร่วงแล้ว แห้งแล้ว เราก็จะมาตัดแต่งกิ่งออก เพื่อที่จะให้มันแตกกิ่งใหม่ขึ้นมาอีกนะคะ มันก็จะได้ออกดอกตลอดต่อเนื่องนะคะ ตัดทุกต้นเลยนะคะ ที่ออกช่อดอกแล้วมัน มันแห้งเหี่ยวเฉาอย่างเงี้ย เราก็ตัดทิ้งนะคะ ให้มันแตกขึ้นใหม่ ก็ตกแต่งอยู่เรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะเขา เพื่อที่จะให้เขาแตกออกมา แล้วก็ออกช่อดอกใหม่เรื่อยๆ ต้องขยันตัดนะคะ ตัดแล้วก็แต่ง เพราะไม้ดอกพวกนี้ถ้าเราไม่ตัดไม่แต่งมันก็จะไม่แตกยอดไม่แตกช่อดอกใหม่ ก็เหมือนการทำสาวอยู่เรื่อยๆนะคะ ต้องตัดอยู่เรื่อยๆ เขาก็จะเป็นสาวรุ่นออกดอกอยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้าเราไม่ตัดเลยมันก็จะแก่ไปเรื่อยๆ มันก็จะไม่ออกช่อดอก ต้นนี้มันก็ร่วงหมดแล้วนะคะ ช่อดอกร่วงหมดแล้ว ก็มาตัดทิ้งนะคะ ให้มันแตกยอดดอกใหม่นะคะ นี่ก็เป็นทองอุไรสีชมพูเหมือนกันค่ะ ซึ่งดอกมันก็ร่วงหมดแล้ว ค่อยๆตัดแต่งไปทีละเล็กละน้อยนะคะ ตัดไปเรื่อยๆ มันก็เป็นงานอดิเรกนะคะ งานว่างงานอดิเรก ทำไปเรื่อยๆ ทำเล่นๆเพื่อได้ออกกำลังกายไป วันๆก็อยู่กับต้นไม้นะคะ ดอกไม้ มันก็มีความสุขไปอีกอย่าง ส่วนแป้งร่ำก็รอพ่อนะคะ รอพ่อไปรับ กินหญ้ารอพ่อเช้าถึงเที่ยง เดี๋ยวเที่ยงพ่อก็ไปรับ วันนี้อากาศก็อบอุ่นนะคะ ไม่ร้อนจัดแล้วก็ไม่หนาว พอดีพอดี ยืนแบบนี้แปลว่า ยืนรอพ่อไปรับแล้วนะคะ มองหาพ่อแล้ว ถ้ายืนชะเง้อชะแง้แบบนี้นะคะ
เดี๋ยวพ่อกำลังมาแป้งร่ำเรียกพ่อแล้ว มาแล้วพ่อมาแล้วนนนนพ่อไปธุระรอพ่อแล้วนะ
ซื้อข้อต่อนิ้วก่อนเกิดน้ำบ่ได้อีก
กินหญ้ารอพ่อก่อน
อาบกินหญ้าเย็นลูกเอ้ยตากแดดอากาศมันเย็นที่พ่อเขามาไหลโอ้ยซื้อของทำงานก่อน
เชือกถึงโพนอยู่ใช่ไหม
ฮะ
เชือกถึงร่มโพนอยู่ใช่ไหม
เออถึงอยู่นี่ไงอยู่ตรงที่แม่หลักเต็กเนี่ยมันเดินไปช้าไปถึงนู่นอยู่มันเดินกลับมาถึง
อืม ไปไปไปกินหญ้ารอพ่อก่อนยังไม่เที่ยงเลยพอแดดออกหน่อยนี่จ้องเข้าบ้านเลย
อาบแดดเยอะหน่อย
ไปกินหญ้ารอพ่อเที่ยงก่อนค่อยเข้าบ้านยังไม่เที่ยงเลยลูกกินหญ้ารอพ่อไปยืนจ้องพ่อนะว่าพ่อจะไปไหนทำอะไร
เดี๋ยวไปซื้อข้อต่อกัน
ถ้าเห็นพ่อมันเป็นนี้แหละถ้าไม่เห็นมันก็จะอยู่ของมันทั้งวัน
อืม
กินหญ้ารอพ่อนะคะพ่อไปธุระไปอีกแล้วไปอีกแล้วอีพ่อไปอีกแล้วอีพ่อไปอีกแล้วอีพ่อไปอีกแล้วอ่าไปอีกแล้วไปอีกแล้วบอกลูกก่อนไปลูกก็คอยืดคอยาว รู้แล้วว่าพ่อไปธุระ หากินหญ้ารอก่อน ถ้าเขาเห็นพ่อเขาขับรถไปแปลว่าเออพ่อไปธุระพ่อไปยาวแน่เลยกินหญ้ารอดีกว่าสำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แป้งร่ำถุงทองอำเงินนะคะกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกที่เมตตาเข้ามารับชมคลิปนะคะ จนจบคลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกทุกท่านค่ะกราบสวัสดีค่ะถ้านางรู้ว่าพ่อไม่อยู่นางก็จะสนใจกินหญ้า แต่ถ้าพ่ออยู่นางก็จะไม่ค่อยสนใจกินหญ้าเท่าไหร่นะคะ